มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับสว่านไร้สายยี่ห้อนิวโบลิพี่จากเดิม 59 โวลต์พี่วันนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะเราเพิ่มคุณภาพขึ้นมาอีกพี่จาก 59 โวลต์ มาเป็น 69 โวลต์พี่แต่ราคาก็คงเดิมนะพี่นะราคาอยู่ที่ 999 บาทราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ 999 บาทพี่ก็จะได้ทั้งหมดเลยครับผม ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะสินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เรามาดูพี่ข้อมูลของสว่านไร้สายยี่ห้อนิวโบลิตรุ่นมอเตอร์นะพี่นะเป็นรุ่น brushless ครับผม 69 โวลต์พี่จะได้อะไรมั่งนะพี่นะ นี้เป็นรุ่น brushless นะพี่นะเป็นมอเตอร์ครับผมไร้แปรงถ่านนะพี่นะตัวนี้มาใหม่ล่าสุด 69 โวลต์ของแท้พี่ของแท้ต้องสกรีนไว้ในแบตเลยนะพี่นะ ตัวนี้สกรีนไว้เรียบร้อยพี่ของแท้ 100% พี่ถ้าไม่สกรีนถือว่าของปลอมนะพี่นะ สว่านตัวนี้เวลาใส่แบตก็ใส่อย่างนี้นะพี่นะ ปรับซ้ายขวาได้ครับผม ปรับช้าเร็วตรงนี้นะพี่นะ เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนปรับมาตรงที่3จุดนี่พี่ อันนี้คือเวลาพี่ขันตะกูพี่ก็ปรับมาที่1 2 3ก็ได้พี่นะขันตะกูพี่ ปรับซ้ายขวาตรงนี้พี่นะ เครื่องตัวนี้สามารถรองรับ 59 โวลต์พี่ตัวนี้ก็รองรับได้นะพี่นะหรือว่า 48 โวลต์ สว่านตัวนี้ก็รองรับได้ครับผมวิธีชาร์จพี่สังเกตดูพี่นะ อันนี้ไฟสีเขียวกดลงไปพี่ นี่ถือว่าแบตเต็มอยู่นะพี่นะแบตยังเต็มอยู่ครับผม ผมจะสาธิตให้ดูพี่กดลงไปถ้าเป็นสีแดงแบตยังไม่เต็มพี่พอขึ้นสีเขียวพี่ก็ออกได้เลยครับผม สิ่งที่พี่จะได้ก็คือดอกเจาะปูนนะพี่นะอันนี้ทั้งหมดก็5ดอกมี4มิล5มิล 6.5 8มิล 10มิล อันนี้ขันตะ หลังคาพี่นะเนี่ย มีบล็อกขันหลังคาก็มีตั้งแต่เบอร์3ถึงเบอร์13พี่อันนี้ เวลาพี่เข้าซอก ยากๆหน่อยพี่ก็ใส่ตัวนี้นะพี่นะใส่กับสว่านอันนี้ดอกขันตะกูพี่ทั้งหมดก็7ดอกด้วยกันนะพี่นะดอกเจาะเหล็กเจาะไม้อย่างละ3ครับผม อันนี้ชุดบล็อกไอว่าเราแถมให้พี่ตามท้องตลาดอยู่ที่400 บาทเราแถมให้พี่นะวิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้พี่ ตรงนี้ปรับซ้ายขวาได้นะพี่นะปรับตรงนี้ ปรับซ้ายขวาได้ครับผม ในกล่องนี้ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะพี่นะ อันนี้ทั้งหมดก็40ชิ้นด้วยกันนะพี่นะอันนี้ก็ใส่ได้นะพี่นะ เราใส่ให้ดูไม่ให้หมดเลยพี่ ใส่ได้หมดครับพี่ในกล่องนี้ใส่ได้หมดครับผม เราแถมแบต 69 โวลต์นะพี่นะ 69 โวลต์เราแถมให้ 2 ก้อนเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานตรงนี้สามารถจับดอกสว่านได้ถึง 10 มิลด้วยกันนะพี่นะตรงนี้ เดี๋ยวดูให้ครับพี่ สามารถจับดอกได้ถึง 3.8 พี่ จับดอกสว่านได้นะพี่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ว่าแรงจริงเหมือนผมว่าพี่ชุดนี้ 999 บาท สุดยอดมากพี่รุ่นมอเตอร์ของแท้ 100% พี่ยี่ห้อนิวโบลิพี่รับประกันคุณภาพได้เลยครับพี่อ่ะเรามาดูการใช้งานดูครับผมอ้าว สุดยอดอันนี้ไม้แดงนะพี่นะ อ่ะ นี่คือสุดยอดของนิวโบลิพี่ 69 โวลต์ของแท้แกะสกรีนไว้ในแบตเลยนะพี่นะ ราคาอยู่ที่ 999 บาทรวมส่งเก็บปลายทางพี่ ย้ำอีกทีหนึ่งนะพี่นะ เป็นรุ่นมอเตอร์นะพี่นะ แบตสกรีนเรียบร้อยพี่ ถ้าไม่สกรีนถือว่าเป็นของปลอมนะพี่นะ โอเคครับ สวัสดีครับ